เก็บบักพริกครับพี่น้อง เออดกครับ สุกแล้วก็มีครับ เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆหูดเอาโลด กำหูดกำหูดโลด เบิ่งพี่น้อง รุ่นที่แล้วนี่มันบ่ใหญ่ครับ รุ่นที่แล้วมันติดหนาว หน่วยบ่ใหญ่ นี่เป็นรุ่นสองครับซุ่มหน่วยใหญ่ ดกขนาด เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่เบื้องต้นเนี่ยหน่วยใหญ่ๆยาวๆเลย เอาแต่เม็ดใหญ่ๆครับ งามๆครับต้น ตำเจียว พริกชี้ฟ้าอิสราเอล อยากสิเอาหน่วยใด เอาบ่ถือเลย ครับ งามๆ แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดดอกพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วบ่เผ็ดปานใด นี่ต้นนี้น่าสิเผ็ดครับ ว่ามันแก่ โอ้เอาบ่ถืกเลือกบ่ถืก เอาแต่หน่วยใหญ่ๆครับ เม็ดใหญ่ๆ วนไปวนมาจักสิเอาหน่วยใด ซ้ำกันเบิด โอ้โหโจรลักบักเขือ ขอเพิ่นได้เด้อ เก็บบักทั่วครับ เก็บบักทั่วบักเขือไปซุป นี่ครับโอ้ พอแล้วนะเนี่ย ครับ ได้อยู่ ไปพี่น้อง นะอยู่สวนดอกม่วงคือเก่า ดอกม่วงก็ติดหน่วยแล้วครับกำลังใหญ่ เบิ่งบักม่วงครับ ติดแน่บ่ติดแน่หล่นถิ่มแน่ละ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งครับ หกหกแหน่จักหน่อยคันได้ลกหญ้า